เราควรคบกับคนที่เก่งและคนดี คนที่ปู่เขาเรียกว่า high grade people ซึ่งคนกลุ่มนี้จะชักพาเราให้ดีขึ้นดีขึ้น มีประโยคเด็ดประโยคนึงของปู่ก็คือ เราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน5คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด สวัสดีครับ เอ่ยชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์ผมเชื่อว่าหลายคนที่สนใจเรื่องทางธุรกิจการลงทุนหรือว่าการเงิน ก็คงเป็นที่รู้จักกันดี เพราะว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์คนนี้แกรวยแบบไม่รู้จะเรียกว่ารวยยังไง ติดอันดับเศรษฐีโลกด้วยนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าปู่จะอยู่อันดับ3ของโลก รวยไม่รวยเปล่านะฮะ แกก็เป็นเศรษฐีที่ใจบุญสุนทานไม่เหมือนกับเศรษฐีไทยบางคน ซึ่งยอดบริจาคของคุณปู่แกทะลุแสนล้านบาทไปแล้ว สุดยอดเลยไหมครับ คราวนี้ผมจะเล่าข้อมูลคร่าวๆของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ให้ฟังกันสักหน่อยนะฮะ เขาเป็นคนเมืองโอบามาฮาประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ตอนนี้ก็อายุ 90 ปีเศษแล้ว จัดได้ว่าเป็นคนรวยที่อายุยืนซะด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ อาชีพของแกก็คือเป็นนักลงทุนเล่นหุ้นในกิจการต่างๆ ที่สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ จากที่ตอนเด็กสมัยเรียนมัธยมน่ะ แกก็เป็นคนขายหนังสือพิมพ์ขายโพยม้าแข่ง ตอนหลังเข้ามาเป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ทำกำไรรวยซะแบบไม่ลืมหูลืมตา รวยซะจนเคยขึ้นเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว เมื่อปลายปีกายในโอกาสที่แกอายุ 90 ปีครับ ปู่ก็เลยได้ให้ข้อคิดกับนักลงทุนรุ่นหลัง 6 ข้อด้วยกัน ผมเห็นว่าน่าสนใจวันนี้เลยเอามาฝากเพื่อนๆครับ ปู่เริ่มต้นข้อที่1ว่าให้เราแต่งงานกับคนที่ใช่ เพราะว่าคนที่เราแต่งงานด้วยนั้นก็คือคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากที่สุด สรุปง่ายๆว่าถ้าแต่งงานผิดชีวิตเปลี่ยนครับ ข้อที่2ให้เรารู้จักลงทุนกับตัวเองให้ได้ซะก่อน อันนี้ก็คือต้องสร้างวินัยสร้าง mindset ที่ถูกต้อง ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ทำให้เราแตกฉาน ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีครับ 3. เราควรคบกับคนที่เก่งและคนดี คนที่ปู่เขาเรียกว่า high grade people ซึ่งคนกลุ่มนี้จะชักพาเราให้ดีขึ้นดีขึ้น มีประโยคเด็ดประโยคนึงของปู่ก็คือ เราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน5คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด 4. ให้เราเริ่มต้นทำงานกับคนที่เรานับถือ อันนี้ก็จะทำให้เราได้แม่แบบที่ดี ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่สามารถเอาไปใช้ได้ในอนาคตครับ และข้อต่อไปก็คือเราอย่าไปสนใจกับเสียงรบกวนเสียงคนรอบข้างที่ไม่ได้เรื่องราวอะไร ซึ่งอาจทำให้เราเสียสมาธิหรือว่าการได้ยินได้ฟังมากๆ อาจทำให้เราเขวหรือว่าท้อก็ได้ ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ข้อที่ 6 ความสำเร็จของชีวิตนั้นเขาไม่ได้วัดกันด้วยเงินนะฮะ แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นมองว่าการได้รับความรักจากคนใกล้ชิดที่สุดนั้นสำคัญกว่าเงินหลายเท่า ยิ่งเป็นรักที่ปราศจากเงื่อนไขก็ถือว่ายิ่งสำเร็จสูงสุดครับ ทั้ง 6 เรื่องที่วอเรน บัฟเฟตต์แนะนำให้เราตั้งหลักชีวิตได้ถูกต้องเป็นไปในทิศทางที่ก้าวหน้าสำเร็จ เพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับ เราจะได้มีหลักคิดชีวิตมีหลักอิงไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะฮะ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์